สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมพันธุ์ผู้แตกอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีเรื่องราวที่เราต้องคุยนะครับเหตุการณ์นี้ขึ้นหน้าหนึ่งพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์ทุกฉบับครับเรื่องการหายตัวไปของกลุ่มนักศึกษากลุ่มหนึ่งนะครับและมีผู้รอดชีวิตมาเพียงคนเดียวเท่านั้นและอยู่กับเราแล้วนะครับพบกับคุณพิภพ ประสบภัยครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณพิภพ
ครับ ครับ
คุณคือหนึ่งในผู้รอดชีวิตนะครับ
ครับ
และเป็นคนเดียวเท่านั้นที่สามารถผ่านวิกฤตการณ์นี้มาได้ผู้ชมถ้าเรามองย้อนกลับไปวันที่เข้าไปงานศพเพื่อนๆน้ำตาสองข้างนั้นไหลอาบหน้าตลอดกับการสูญหายและการจากไปของเพื่อนที่รักกัน กลุ่มนี้มีกี่คนครับคุณพิภพครับ
ทั้งหมดมีเจ็ดคนครับ
มีผู้ชายกี่คนครับ
มีผู้ชายห้าครับผู้หญิงสองครับ
อ๋อมีมีชื่อกลุ่มไหมครับ
กลุ่มเซเว่นทีนครับ
อ๋อกลุ่มเซเว่นที
ครับ
โปรแกรมจริงตั้งใจไปกี่วันครับ
ทั้งหมดจะไปประมาณสิบห้าวันครับ
สิบห้าวันแต่เหตุนี้เกิดวันที่สาม
ครับคือคือ
มีอะไรบอกเหตุไหมครับว่าจะมีการเสียชีวิตเกิดขึ้น
มีนก
นก
นกมันร้อง
ร้องว่า
ตา ตา
ทำให้คุณเริ่มมั่นใจว่าน่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นในในกลุ่มพวกคุณ
ต้องต้องมีเกิดการสูญเสียผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยผมก็เตือนเตือนเพื่อนๆผมว่าเฮ้ยระวังนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมีลางไม่ดีว่ะ
แต่คุณมาเริ่มแปลกใจตอนที่เพื่อนคนแรกหายไปก่อนเหลือหกคน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนไหนครับหายไปตอนกลางคืนหรือกลางวัน
คือเราเดินตอนนั้นเราเดินเลาะกันตรงหน้าผา
ครับผม
แล้วตอนนั้นโพเพแล้วผมก็ไม่รู้เขาจะหายไปไหน
ครับ
ก็หายไป
พอวันต่อมาก็หายไปอีกสองคน
ใช่
หายไปสามคนนะฮะภายในวาสองวันหายไปสามคน
ใช่ครับ
เหลือสี่คนแต่ว่าคุณอยู่ด้วยคุณยังอยู่นะ
เหลือสี่คน ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่
และพอวันที่สามก็หายไปอีก
แล้วพยายาม หายไปอีกสองคน
สองคนเหลือสองคนตอนนั้นคุณกับเพื่อน
ครับ
โอ้คุณผู้ชมครับ ผมไม่รู้ว่าการตายครั้งนี้นั้นเกิดจากสัตว์ร้าย หรือเกิดจากสิ่งที่เร้นลับทำให้เขา ต้องเสียเพื่อนไป
ผมก็ไม่รู้ทำไมเหตุการณ์แบบนี้มันต้องเกิดขึ้นกับกับกลุ่มผม
ครับผม
กับตัวผมแต่ผมสัญญานะครับว่า
ครับ
ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะเพื่อน เราจะใช้ชีวิต แล้วเราจะยืนหยัดอุดมการณ์อย่างนี้ตลอดไปถึงแม้ว่าจะเหลือเราเพียงคนเดียว นายจะอยู่กับเราเสมอจำไว้
และสุดท้าย เพื่อนทุกคนก็ตายจากคุณไป
ครับ
จนเหลือคุณแค่คนเดียว
ครับ
และหลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยคุณออกมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ผมมาเจอผม
อยู่ในป่าประมาณเกือบ สองปีครึ่งใช่ไหมตอนนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
รอดชีวิตมาได้
ฮะ
แล้วคุณคุณคุณรอดมาได้เพราะว่า
ผมกินเพื่อนครับ
คุณอย่ามาตลกคุณอาจจะเล่นการพนันกันแล้วกินเพื่อนอย่างนี้ป่ะฮะกินเพื่อนกินตังเพื่อนอย่างนี้ป่ะฮะ
กินนี่แหละครับผม
กินเพื่อน
ครับ
ทีละคน
คือทีละขา
เริ่มกินขาก่อน
ใช่ มาสะเทือนมาสะเทือนใจผมฮะ
โหดร้าย
คือ
อืม
พอผมเหลือกับเพื่อนสองคน
ครับ
ผมก็ เอาช่วงตอนเพื่อนหลับ
ครับ
ทุบหัวก่อน ใช่ไม่ให้ดิ้น ทุกคนที่ปุ๊บผมตัดแขน
เสร็จแล้วก็ กิน
ย่างเสร็จอะไรเงี้ย แล้วผมก็เอาใบสาบเสือมาเคี้ยวๆแล้วก็แปะแผลไว้ไม่เลือดไหล
แผลสาบเสือด้วยนะ
ครับ
สุดท้ายเพื่อนเขามีขอร้องอะไรคุณไหมฮะหรือว่า
ก็พยายามแต่ว่าผมก็บอกว่าขอเถอะเพื่อน
ง่ายๆอย่างเงี้ยนะ เหมือนที่เขาเขาบอกว่าเพื่อนกันขอกันกิน
ครับ
มากกว่านี้
ไป
ขอกินเพื่อน
ครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือเหตุการณ์ซึ่งซึ่งเป็นเหตุการณ์ฟังดูเหมือนตลกนะฮะขอกินเพื่อน
คือถ้าใครไม่ใช่ผมไม่รู้หรอกครับว่ามันสะเทือนใจมากแค่ไหน
ผมไม่รู้หรอกครับเพราะมึงกินเพื่อนหมดแล้วอ่ะ ก็เหมือนเช่นเคยคุณผู้ชมครับวันนี้เราได้มาเรียนรู้การที่คนหนึ่งใช้ชีวิตอยู่ในป่าได้เพราะเขากินเพื่อน แล้วกินสดๆด้วย
ครับ คุณถ้ามีว่างมีทริปไหนคุณไปเดินป่าผมไหมครับ
ฮะ ชวนผมมาแล้วครับ
ครับ
โอ้ยแม่ผมเนื้อเหนียวแก่แล้ว ครับอ่ะลาไปก่อนเนาะ
ได้ครับ
วันนี้สวัสดีครับ
ครับ